นู่นไงคะ ผู้หญิงที่คุณโยรักนักรักหนาอยู่ทางนู้นค่ะ คุณโยคะ เราแวะเข้าไปทักทายเขาหน่อยไหมคะ
ไม่ล่ะน้องพิง เขาคงจะลืมพี่ไปแล้วล่ะ ตอนที่เราสองคนเลิกกัน ก็เพราะว่าพี่ไม่อยากให้เขามาลำบากด้วย
ยามเราประสบความสำเร็จจะกลับไปหาคนที่เรารัก แต่ใช่ว่าทุกคนยังจะรอเราอยู่ที่เดิมเสมอไป
ไปน้องพิงไปเถอะ
คุณโยคะ ไหนๆเราก็มาถึงที่นี่แล้ว เราไปซื้อผลไม้กันเถอะค่ะ มีผลไม้อะไรบ้างคะ
สวัสดีครับคุณผู้หญิง รับอะไรดีครับ ร้านเราจะขายอะโวคาโดพันบุ๊กเจ็ดจากดอยอ่างขางเลยนะครับ รับกิโลดีครับ
เอ่อขายยังไงคะ
โลห้าสิบบาทครับผม
ครับงั้นเลือกให้ผมมาสักโลนึงก็ได้ครับ
ได้ครับ
เออจิ๊บ เธอเข้าบ้านก่อนเลยนะเดี๋ยวพี่จะไปซื้อไข่
จ้ะงั้นเดี๋ยวฉันหุงข้าวรอนะพี่
อืม ฮะ
มานี่หน่อย โยมานี่ พี่มีเรื่องจะคุยด้วย
มีอะไรหรือเปล่าครับ
โย เธอก็รู้ใช่ไหมว่าพ่อแม่พี่กับจิ๊บเขาเสียไปตั้งแต่ตอนที่เรายังเรียนกันอยู่ ตั้งแต่เด็กจนโตเราก็อยู่กันแค่สองคนมาอย่างยากลำบาก กว่าจะมีทุกวันนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะ แล้วพี่ก็มีน้องสาวแค่คนเดียว พี่ก็อยากให้จิ๊บเขามีอนาคตที่ดีกว่านี้ เธอสองคนก็อยู่ด้วยกันมานาน หาเช้ากินค่ำไปวันๆแบบนี้ พี่สงสารจิ๊บ นี่พี่พูดตรงๆเลยนะ ว่าพี่หาคนที่เขามีอนาคตที่ดีกว่านี้ให้กับจิ๊บได้แล้ว
แต่ผมขอเวลาอีกหน่อยได้ไหมครับ ผมจะตั้งใจทำงานเก็บเงิน ผมจะไม่ปล่อยให้จิ๊บลำบากหรอกครับ ผมให้สัญญา
สัญญางั้นเหรอ นี่ นายอยู่กับจิ๊บมาตั้งห้าปีแล้วนะ นายก็เห็นนี่ว่ากี่ปีกี่ปีก็ยังเหมือนเดิม ไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นเลย
เออแต่ว่าพี่
พอเถอะโย ถ้าเธอรักจิ๊บจริงๆ เธอก็รู้ใช่ไหมว่าควรจะทำยังไง
พี่
พี่โอ
จิ๊บ
พี่เก็บกระเป๋าจะไปไหนเนี่ย
อ๋อ คือ พี่ว่าจะไปทำงานในเมืองอะ จะไปหาเงินใช้ เราสองคนจะได้ไม่ลำบากไง
อะไรนะพี่ จะไปทำงานในเมือง พี่โอ ฉันอยู่กับพี่แบบนี้ฉันก็มีความสุขดีอยู่แล้วอะฉันไม่ได้กลัวลำบากเลยนะ
พี่รู้ แต่ยังไงเราพี่ก็ไม่อยากให้จิ๊บลำบากไปกับพี่อยู่ดี นะ ให้เวลาพี่ไปสร้างเนื้อสร้างตัวในเมืองหน่อย อีกเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ก็กลับมาแล้ว พี่สัญญา ว่าพี่จะกลับมาหาจิ๊บแน่นอน
แล้วพี่จะไปนานแค่ไหน
กล่าวไว้ว่าสองปีอะ
อะไรนะพี่ สองปีเลยเหรอ พี่ไม่ไปไม่ได้เหรอพี่โอ นะ พี่อย่าไปเลย อยู่กับฉันนี่แหละ
จิ๊บ แค่สองปีเอง เดี๋ยวพี่ก็กลับมาแล้ว พี่สัญญาว่าถ้าพี่ประสบความสำเร็จเมื่อไหร่พี่จะกลับมาหาจิ๊บแน่นอน
พี่ตัดสินใจดีแล้วใช่ไหมอะ ยังไงพี่ก็จะไปให้ได้ใช่ปะ ได้ งั้นฉันจะรอพี่กลับมานะ
เอาน่ะ แค่สองปีเองเดี๋ยวพี่ก็กลับมาแล้ว รอพี่หน่อยนะ พี่ไปละ
ติดต่อกลับมาบ้างนะพี่โอ พี่โอ ฉันจะรอพี่กลับมานะ
มีโลสี่ขีดรับไหวไหมครับ
ได้ครับ
เออจิ๊บ อากาศข้างนอกมันร้อนอ่ะ จิ๊บเข้าไปนั่งรอในรถก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวตรงนี้พี่ขายเอง
ไม่เป็นไรค่ะพี่ หนูไม่ร้อนหรอก
อืม เออคุณครับ รถที่จอดอยู่ทางนู้นเมื่อกี้ผมพี่ลงจากรถคันนั้นมาเป็นรถของพี่หรือเปล่าครับ
อ๋อ ใช่ครับ
ดูแล้วสวยดีนะครับ เอ่อราคาน่าจะแพงน่าดูเลยนะครับ
อ๋อ ไม่กี่แสนหรอกครับ
อืมไม่กี่แสนก็ถือว่าแพงนะครับ เจฟ เดี๋ยวรอพี่อีกหน่อยนะ เดี๋ยวรอเราเก็บเงินได้ พี่จะไปซื้อรถสวยๆแบบนี้มาสักคันหนึ่งนะ
ได้ค่ะ
เออ จริงๆแล้วถ้าพวกคุณสองคนไม่รังเกียจ ตอนที่คุณสองคนจะแต่งงานกัน ให้ผมเอารถของผมมารับก็ได้นะครับ
จริงเหรอครับ ได้ครับงั้นผมขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ
เอ่อ ว่าแต่คุณขายของเป็นยังไงบ้างครับ ขายดีไหมครับ เหนื่อยไหม
ก็เรื่อยๆนะครับ
แฟนของคุณนี่เป็นคนที่ดีมากเลยนะครับ ยอมตากแดดตากลมเพื่อที่จะมาช่วยคุณขายของ ดูเขารักคุณมากเลยนะครับ ผู้หญิงดีๆแบบนี้คุณต้องรักษาและดูแลเขาไว้ดีๆนะครับ
แน่นอนอยู่แล้วครับผมดูแลเขาดีมาโดยตลอด
ครับ
เอ่อ นี่ครับผลไม้ของคุณ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับที่มาอุดหนุน
ขอบคุณครับ
ไป ทำงานต่อเถอะ
คุณมีอะไรหรือเปล่า
อ๋อ เมื่อกี้คุณซื้ออะโวคาโดจากที่ร้านฉันมา คุณยังไม่ได้จ่ายเงินเลยค่ะ
อ๋อ ครับ ลืมไปเลย เออว่าแต่เท่าไหร่ล่ะครับ
สิบล้านค่ะ
ฮะ สิบล้าน เออนี่คุณ
นี่โย ไม่ต้องแปลกหรอกนะว่าผมรู้จักชื่อคุณได้ไง เมื่อกี้ผมกับจิ๊บก็แค่แกล้งเล่นตามน้ำ ตามที่คุณคิด คุณบอกว่าให้จิ๊บรอคุณสองปีแต่กลับทิ้งให้เขารอตั้งห้าปี คุณรู้ไหม ในระหว่างที่เขารอคุณเขาทรมานหัวใจมากแค่ไหน แต่พอมาวันนี้ พวกคุณสองคนได้เจอกันแล้ว คุณก็จะทิ้งเขาอีกแล้วเหรอ แล้วครั้งนี้คุณจะให้เขารอคุณอีกสักกี่ปีล่ะฮะ อ๋อ ลืมบอก ผมกับจิ๊บ เป็นแค่พี่น้องคนละพ่อไม่ใช่แฟน
ฮะ จริงเหรอครับ
ก็เออสิ
จิ๊บ
พี่โย สรุปค่าสินสอดสิบล้าน พี่จะให้ หรือว่าไม่ให้
ให้สิให้ไปแล้ว ไม่ว่าจะร้อยล้านหรือว่าพันล้านพี่ก็จะให้ ขอแค่เราสองคน ได้แต่งงานกันแล้วอยู่ด้วยกันก็พอแล้ว จิ๊บ พี่ขอโทษนะที่ปล่อยให้จิ๊บรอนานขนาดนี้ ตลอดระยะเวลาห้าปี พี่ตั้งใจทำงาน สร้างเนื้อสร้างตัว แล้วก็สร้างธุรกิจของตัวเอง เพื่อให้ชีวิตของตัวเองมั่นคง พี่ถึงกล้ากลับมาหาจิ๊บแบบนี้ไง
พี่โย จากนี้ไปพี่สัญญากับฉันได้ไหม ว่าพี่จะไม่ทิ้งฉันไปไหนอีกอะ
พี่สัญญาพี่จะไม่ทิ้งจิ๊บไปไหนแล้ว
ยืนซื่ออะไรอีกล่ะ กอดกันสิ จิ๊บ พี่ไปขายของก่อนนะ
ค่ะพี่ อ๋อ